สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีมังกร ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ หรือว่า ท่านใดที่เกิดลัคนามังกรแล้วก็ราศีนั้นนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ ดูดวงนะคะ ก็ฟังไว้เป็นความบันเทิงนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆออกมานะคะชาวราศีมังกรในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงปีแห่ง แห่งในเรื่องของการเงินนะคะ หรือรายรับหรือลาภผลต่างๆเนี่ยนะคะ ถือว่าจะมีโอกาสที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ กว่าปีที่ผ่านมานะคะ มุ่งเน้นไปเรื่องของการเงินการทองชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ต้องบอกว่า คุณเป็นช่วงที่คุณจะมีในเรื่องของสังคมเครือข่าย connection ที่กว้างขวางมากขึ้นนะคะ หรือจะได้รับการช่วยเหลือจากเพื่อนฝูงนะคะ จากเพื่อนร่วมงานมิตรภาพนะคะ แล้วก็คนใกล้ชิดคนสนิทสนมเนี่ยจะให้การช่วยเหลือดีนะคะ เป็นไปได้ว่าชาวราศีมังกรนั้นคุณจะมีความโชคดีจากเพื่อนจากเครือข่าย ยิ่งมีเครือข่ายมากๆ มีการติดต่อการเจรจา มีสังคมเยอะๆเนี่ยจะนำพาให้ชีวิตคุณเนี่ยสามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองได้นะคะ หรือ เป็นช่วงที่คุณจะพบเจอแต่มิตรภาพที่ดีนะคะ ได้ใกล้ชิดกับคนมีองค์ความรู้มากขึ้น นะคะ ใกล้ชิดกับคนที่ เขาสามารถที่จะชักจูงคุณ ไปสู่ในสิ่งที่มันดีขึ้นกว่าเดิมได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เข้าตัวคุณนั้นเนี่ยได้ไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆ สถานที่ใหม่ๆ หรือมีโลกทัศน์ใหม่ๆที่กว้างกว้างขวางมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือมีมีเหตุการณ์ภายนอกเนี่ยมากระตุ้นนะคะ ให้คุณมีความตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลา อยากที่จะทำงาน หรืออยากที่จะ ดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีมังกรจะมีสิ่งใหม่ หรือเป็นช่วงที่ชีวิตต้องต้องเปิดรับสิ่งใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงเนี่ยในเรื่องของเครือข่ายหรือสังคมต่างๆ connection ต่างๆเนี่ย สามารถที่จะชักจูงในเรื่องของการทำงานให้คุณได้นะคะ หมายความว่าเรื่องงานเนี่ยคุณจะดีขึ้น มีคนรู้จักในเรื่องของการทำงาน มีการติดต่อกับคนมากหน้าหลายตา มีโอกาสดีๆทางการงาน มีโชค มีลาภผลเกี่ยวกับทางการงานเข้ามา มีโอกาสจับงานใหญ่นะคะ งานที่ทำอยู่มีโอกาสที่จะมีโอกาสดีๆนะคะ เกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ดวงจะโดดเด่นในเรื่องของเครือข่ายสังคมนะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะ แล้วก็ในเรื่องของมิตรภาพต่างๆเนี่ยก็จะมีเข้ามามากมากหน้าหลายตาด้วยนะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่า มีโอกาสที่จะตัวคุณเนี่ยมีโอกาสที่จะลงทุนนะคะ หรือ ทำในเรื่องของคู่ค้าคู่สัญญา หรือมีโปรเจกต์ร่วมกับ กับเพื่อนฝูงกับกัลยาณมิตรใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่ามีโอกาสตัวคุณนั้นเนี่ยมีโอกาสนำเงินไปลงทุนนำเงินไปต่อเงินเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมังกร เป็นช่วงที่วาสนาดีนะเป็นช่วงที่คุณจะคือวาสนาเนี่ย หรือบุญบารมีที่คุณคอยสะสมมาเนี่ยจะบังเกิดจะอำนวยโชคอำนวยชัยให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยคุณจะมีสิ่งดีๆทำอะไรก็จะ สำเร็จหรือทำอะไรมันจะราบรื่นมากขึ้นอุปสรรคต่างๆถ้ามันมีเข้ามามันก็จะพ่ายแพ้ไปนะคะหรือว่าใครก็ตามที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับคุณเป็นศัตรูกับคุณ ต้องบอกว่าศัตรูกลับกลายเป็นมิตรจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะหรือท่านใดที่คิดไม่ดีคิดไม่ซื่อกับตัวคุณเนี่ยก็จะแพ้ภัยตัวคุณไปเองด้วยเช่นกันสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าชาวมังกรเนี่ยเป็นช่วงที่คุณใฝ่หาเงินขยันหาเงินมุ่ง มุ่งเน้นในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงินรวมไปถึงชาวมังกรคุณจะมีการวางแผนบริหารจัดการเรื่องการเงินการทองได้ดีกว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาด้วย นะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้แล้วก็ชาวราศีมังกรนั้นเนี่ยเรื่องเงินเนี่ยดวงยังบอกอีกว่า ท่านที่มีลูกมีหลานเนี่ยนะคะก็ลูกหลานมีโอกาสให้การช่วยเหลือทางการเงินมีโชคจากลูกจากหลานลูกหลานหยิบยื่นเงินให้ หรือท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคอะไรต่างๆเนี่ยก็เอาเลขอายุของลูกของหลานไปเสี่ยงดูนะคะ รวมไปถึงชาวราศีมังกรมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่ได้ลูกน้องมือดีได้ผู้ใต้บังคับบัญชาที่ดีขึ้น ด้วยเช่นกันนะคะลูกน้องรักลูกหลานรักใคร่กลมเกลียวมีความสนิทแนบแน่นแน่นแฟ้นมากขึ้น ดวงชะตายังบอกอีกว่าชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ท่านที่มีรายได้จากต่างประเทศจากต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยรายได้ตรงนี้การเงินตรงนี้ที่ได้มาจากต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกล จะหาเงินได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องเน้นย้ำนะถ้ามีช่องทางรายได้ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยจะอยู่ในมุมที่ดีขึ้นมากๆมีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นได้เพิ่มขึ้นด้วย รวมไปถึงนะคะเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยนะคะถ้าท่านเนี่ยไม่ได้มีรายได้นะคะ หรือไม่ได้มีรายได้ต่างประเทศต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยก็จะแปลว่าจะมีเหตุให้คุณมีช่องทาง รายได้ใหม่ๆเข้ามาหรือมีโอกาสที่จะมีการเลื่อนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือการเงินที่ได้เนี่ยมันมันได้โบนัสเพิ่มขึ้นการเงินมัน หาได้มากขึ้นกว่าเดิม มีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิมมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาเกิดขึ้น นะคะมีหัวคิดการค้าขายหรือเอาเงินไปต่อเงิน หรือทำอะไรเกี่ยวกับการเงินการทองเนี่ยมันได้รายรับเข้ามาดั่งที่ใจ มุ่งหวังนะคะเป็นไปตามที่คุณตั้งเป้าไว้แล้วกันนะคะ ต่อมาเนี่ยดวงยังบอกอีกว่าสุขภาพชาวราศีมังกรนั้นนะคะ ต้องระวังเกี่ยวกับกระดูกและฟันนะคะ ระบบปากและฟันด้วยกระดูกด้วยนะคะแล้วก็เกี่ยวกับความจำหลงหลงลืมลืมด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็ภูมิแพ้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องระมัดระวังเจ็บคอ นะคะ ดวงเนี่ยยังบอกอีกว่าชาวมังกรเนี่ยนะคะเป็นช่วงที่อยากจะริเริ่มมาทำอะไรก็ให้หยิบจับให้ทำได้เลยนะในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย ถือว่า ชะตาของคุณเนี่ย จะอยู่ในมุมที่ดีขึ้นขยับตัวมากขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่พื้นดวงพื้นกรรมรากกรรมของแต่ละคนด้วยนะคะ แต่ว่าชาวมังกรเนี่ยนะคะในช่วงปีหกห้าเนี่ยถ้ามันจะโดดเด่นจริงๆนะมันก็จะโดดเด่นในเรื่องของ สหายมิตรภาพ สังคมเครือข่ายซะมากกว่านะคะคุณจะโดดเด่นในเรื่องของ มิตรภาพเพื่อนฝูงนะคะโดยเฉพาะจะใกล้ชิดกับคนที่อาวุโสกว่าคนที่มีขั้นมีตำแหน่งคนมีความรู้ได้รับการอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่คบค้าสมาคมเนี่ยให้การช่วยเหลือคุณดีเป็นอย่างมาก เหมาะแก่การลงทุนหรือลงทุนถ้าจะลงทุนหรือคิดค้าขายหรือมีหุ้นส่วนใดๆเนี่ยก็ มีโอกาสที่จะเกิดคู่หุ้นส่วนกับกับเพื่อนกับมิตรภาพใหม่ๆเกิดขึ้นหรือกับผู้หลักผู้ใหญ่เกิดขึ้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ ดาวการงานนะคะสำหรับชาวราศีมังกรในปีหกห้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เรื่องงานเนี่ย จะขยับขยายเติบโตมีเครือข่ายมากขึ้นนะคะก็ต้องพูดอย่างนี้เลยเพราะว่าเป็นช่วงที่ดีในเรื่องของการทำงานมาก นะคะท่านใดท่านที่มีงานที่ทำงานประจำเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้รับภาระความรับผิดชอบทางการงานเพิ่มมากขึ้นเป็นพิเศษเป็นช่วงที่งานการจะขยับขยายเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถูกถูกผู้หลักผู้ใหญ่ ชื่นชมนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ไว้วางใจคุณให้คุณได้รับผิดชอบในงานนั้นๆเกิดขึ้น นะคะตามดวงชะตาโชว์มาในลักษณะนี้นะ แล้วก็มีโอกาสที่คุณโยกย้ายเปลี่ยนแปลงทางการงานด้วยนะคะอาจจะ ย้ายไปอยู่ไกลถิ่นไกลบ้านเกิดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่การทำงานของคุณบางอย่างได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศได้ติดต่อการต่างประเทศหรือท่านไหนที่ทำการค้าการขายการลงทุนต่างๆคุณมีโอกาสได้มีลูกค้า รายใหญ่หรือมีลูกค้าที่ ที่เป็นลูกค้าชาวต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศอย่างนี้ก็ได้นะคะ ล้วนๆแล้วเนี่ยชาวราศีมังกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงคุณก็จะดีขึ้น ด้วยเช่นกันนะคะก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะก็ อยู่ที่รากบุญรากกรรมเรานะคะวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ